สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับผมเลยงามยามดีเลยเซลวอมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยกระทิงดุนะครับ แอล ห้าสองสองแปด ขนาด ห้าสิบสอง แรงม้านะครับผมคันนี้เป็นของคุณแม่พินิจนะครับผมคุณแม่พินิจก็ได้เลือกเป็นตัวรถใบมีดแล้วก็ผานพ่วนนะผานพ่วนนี่จะเป็นผานรุ่น ดี เอช สองสี่ห้า เอฟ Heavy Plus นะครับเป็นผานพ่วนห้าใบนะครับผมอ่าส่งอยู่บ้านแสงอารามตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเลิกงามยามดีเลยวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่พินิจไล่ๆเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูที่ให้เซวอดูแลโอเคมื้อนี้เดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณแม่พินิจนะครับ ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผม อ่าเข้าบ้านรอบบ้านนะครับ สวยงามเลยนะครับผมวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้เซวอมากับช่างนะนะครับผม อ่า แอล ห้าสองสองแปด ตัวรถใบมีดแล้วก็ผานพวนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
เออหัวนี่ละพ่อใหญ่มา
ต้องมาแนะนำสิบัดนี้
จังน้อยหยดจังน้อยก็ละทำนั่นก็ได้ดอก
ล้อล้อเบิ่งละเจ้าสี่สิบสี่สูบสิบหกวาล์วอ่ะ
ฮะ โอ้ยเรียบร้อยแล้วน่ะเฮ็ดน้ำมูลเปียง โอ้หาขันอยู่บ่ทัน ได้ละลายแก่อยู่หม้องใด แขน พวกมาไล่น้ำตัว ก็คือกันครับคนกับหนังนี่ล่ะ
ไล่จังสิออกมา
ถอดตัวเดียว
ตัวนั้นบ่ต้องเอาออก
แม่นครับตัวนั้นไม่ต้องออก ลาเซ่คนจุบลงล่างครับ ส่วนความร้อนขึ้นนะครับมีดอกหญ้าเขาอุดตันชั้นที่ถ้าเฮาสิ
โอ้มันลงของมันลงของมันเองบ่ครับโอเค
เออ แม่นครับ ถ้าเฮาสิคายคือเหยียบซ้ำ
คันเฮาสินี่พี่
ดึงขึ้นปล่อยขาอ่านี่คือล็อกบิด
โอ้
โอ้เหยียบ
เกียร์รอง เกียร์หลัก
เดินหน้าถอยหลังต้องเหยียบคลัตช์
อ่า
มันบ่คือรถคันใหญ่เนาะ
หนึ่งสองสามเหยียบคลัตช์ทุกครั้งมา
ตัวนี้ถอยก็ต้องเหยียบ
ก็คือหกสองเด้อ นะก็คือหกสอง
แม่นหกสองเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแปดแปดเก้าแปดสิบเซตเต็มเลยก็ต้องเหยียบให้
แม่น
ตัวนี้ตัวนี้ก็ตั้ง
เร่งมือแมนครับ แมน
พันห้าถึงสองพัน
แมนครับสองพันถึงสองพันห้า
ถ้าใส่เกียร์ร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือสองพัน
ตัวนี้เลยธรรมดา
ก็ซื้อสองพันห้าประมาณนี้ แล้วแต่สภาพพื้นที่แต่เราอยากละเอียดก็คือไซส์รอบใบ ถ้าอยากเอา
โอ้ตัวนี้
อ่า ใช้ตัวเดียวกับคันหน้าใช้ตัวน้ำมันตัวเดียวกัน
น้ำมันตัวเดียวกันไฮดรอลิกตัวเดียวกัน
ส่วนตัวนี้จะมีจุดซ่อนเร้นคือตัวหนึ่ง จุดอับจารบี
โอ้นั่น
อันนี้คือ control ของ พี ที โอ
เอาไว้เพิ่นแล้วเนี่ย นี่บ่อาเต้นเนี่ยเอาไว้เพิ่นแล้วเนี่ย เขาต้องเร่งเขาต้องเร่งอย่าไปเร่งเขาไหน รถมันเลยออกตัวอยู่ เหยียบคาดประจำ
โอเคครับผมมื้อนี้นะครับผมก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น แอล ห้าสองสองแปด ขนาด ห้าสิบสอง แรงม้าให้กับคุณแม่พินิจ
พินิจครับ
นะครับผมอ่าอยู่บ้านโคก
แสงราม
แสงอารามนะครับ
โคกราม
ตำบล กุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับอ่าของเฮานี่เฮ็ดเกษตรทางด้านใดครับก็ได้เลือกใส่เจ้าตัวนี้ครับ
กุดไฟ ครับ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดนาครับ
อืมอ๋ออ้อยมันนานะครับผมอ่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตแล้วก็คนนิยมใส่หลายเลยนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นรุ่นใหม่กระทิงดุนะครับผม
ครับทิ้งดู
อ่าก็เป็นของคุณพี่อานนท์นะครับผมที่แนะนำมานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่พินิจกับคุณพ่อกับคุณพี่อานนท์หลายๆเด้อครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเลิกงามยามดีนะครับผมวันที่
ครับ
สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่าเดี๋ยวยกนิ้วโป้เยี่ยมใส่กล้องให้ผมนะครับ เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับ